ทำไมอะคะ
วันนี้ เพื่อนอะมากิน
อ๋อเพื่อนมากินหนูเจ๊ก็เลยปิดร้านเหรอคะ
ใช่
ปิดร้านรับแลรับรองเพื่อนเลยเหรอคะ
ใช่
รับแขก ทำอะไรล้างจานเหรอคะ
ใช่
โอเค เจ๊คะขอกะเพราจานหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อ่า
เดี๋ยวเจ๊ทำให้เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ ล้างอันนี้ก่อนกันนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยแห้ง
อ่าได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเช็ด
ได้จ้ะ
เดี๋ยวค่อยกิน
ได้จ้ะ ร้านเกลี้ยงแล้วจ้ะเจ๊มาทำกับข้าวได้ละอ้าว ไม่เข้าอย่าเข้าค่ะเจ๊
เดี๋ยว อันนี้ไง
สกปรก หยิบถึงไหม
ไม่ถึง ต้อง
เข้าไปมันก็เปื้อน โอ้โหโอ้ยเจ๊หัวทิ่มค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหัวทุ่มเลย เดี๋ยวสิ่ง อะไรอ่ะ
อ่ามาค่ะ
ยังไม่เสร็จ
พอแล้วค่ะล้างเกลี้ยงแล้วค่ะจานอ่ะ ล้างเป็นกงเลยนะล้างจานนานๆเนี่ย
จะได้ สะอาดไง
อ๋อได้จ้ะมาค่ะหิวแล้วค่ะ มาค่ะ